สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องทางไหนนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับทั้งทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ <coughs> อ่ะคลิปนี้ก็มาตามนัดนะครับ ฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ถือว่าเดินทางมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนัดที่ ยี่สิบ นะครับ มีนัดที่ ยี่สิบ บางทีมก็นัดที่ สิบเก้า ก็มีนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวไปไล่เรียงเลย สิบ คู่ สิบ สนามตั้งแต่หัวค่ำวันนี้นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย เปิดหัวด้วยคู่บิ๊กแมตช์ บิ๊กแมตช์ แต่เป็นบิ๊กแมตช์ของ ทีมกลางตารางเขา อันดับ เก้า กับอันดับ สิบ นะครับ ลิเวอร์พูลนี่ทีมเชียร์ของผมนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับ เชลซีนะครับ ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเจอกันช่วงพากย์เสียงด้วยนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปจนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็มีบิ๊กแมตช์นะครับ เป็นจ่าฝูงอาร์เซนอลนะครับ ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ ก็จะเปิดเอมิเรตเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนที่ วันจันทร์ก็มีคู่มันเดย์ไนท์นะครับ ซึ่งสเปอร์ที่เพิ่ง โดน แมนซิตี้กระทำชำเราไปเนี่ย ก็จะบุกไปเยือนฟูแล่ม ซึ่งผมดูตารางแล้วผมบอกเพื่อนๆตรงๆเอาไว้ต้นคลิปนี้เลยว่า ผมเกือบจะให้เสมอกันเนี่ยแทบทุกคู่เลย เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย มันเป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปฟันธงใส่สกอร์ แล้วผมรู้สึกว่าแต่ละทีมมันดู สูสีกันมากเลยนะครับ ดูสูสีดูฟอร์มใกล้เคียงกัน แม้ว่าจะเป็นทีม ที่ผลงานอาจจะดีหรือไม่ดีอ่ะอ่านะครับอ่าเพราะนั้นไปไล่เรียงกันครับ เริ่มมาที่คู่แรกครับ ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเจอเชลซี เมื่อวานนี้ในคลิปพรีวิวก่อนเกมผมก็ คิดในใจนะ เป็นสกอร์ที่ผมคิดในใจว่าสกอร์เนี่ยมันจะออกมา สามศูนย์ สามศูนย์ สามแต้ม ผมไม่รู้จะเป็นของใคร อันนี้คิด ความรู้สึกเล่นๆนะครับ แต่พอจะมาฟันธงเนี่ยมันต้องเอาตรรกะของความน่าจะเป็นนะครับ โดยอิงเหตุและผลหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อมั่วซั่วมากก็ไม่ดีนะครับ เออลำพังตั้งใจ พยายามที่จะเอาเหตุเอาผลมา วิเคราะห์แล้วบางทีมันก็นะ ส่วนใหญ่ก็มีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ หนึ่งหนึ่งครับ สกอร์ที่คิดลิเวอร์พูลกับเชลซี ชั่วโมงนี้มันมันยากที่จะ มีทีมใดทีมหนึ่งนะครับ ที่เราจะมองขาดว่าเอ้ยทีมนี้ควรจะได้ แม้ว่าผมจะเชียร์ลิเวอร์พูลแน่นอนครับ สกอร์ที่ผมอยากได้ ผมก็อยากให้ทีมเชียร์ผมได้สามแต้มอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความเป็นจริง ทีมลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ดีกว่าเชลซี ดีไม่ดีขุมกำลัง อะไรต่างๆนี่มันอาจจะดูแย่กว่าเชลซีด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นก็ หนึ่งหนึ่ง ส่วน เก้าสิบ นาทีในสนามเย็นนี้มีคำตอบเดี๋ยวมารอลุ้นกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะจ๊ะ ต่อไปครับไปที่คู่สี่ทุ่มวันเสาร์นะครับ มีหลายคู่เลยเริ่มมาที่เลสเตอร์เจอไบรตันคู่นี้ต้องบอกว่าเลสเตอร์เองนัดที่แล้วแพ้ฟอเรสต์มา สองศูนย์ เนี่ย คือมีโอกาสยิงครับ เจมี่วาร์ดี้ ฮาวิบาร์นส์ หรือแม้ก็ทั้งคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยิงยิงทิ้งยิงขว้างกันไปหมด แล้วพอโดนฟอเรสต์สวนมาก็หงายท้องไปก็เลยมองว่าเลสเตอร์เอง แม้ว่าจะเล่นในบ้านโอกาสที่จะเสียแต้มนะเสมอหรือแพ้ให้กับไบรตันเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเพราะว่าไบรตันเอง ก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลมา สามศูนย์ แต่ว่า อันนี้เป็นการฟันธงแบบบอกไว้ก่อนว่าปันใจเชียร์เลสเตอร์เอาใจช่วยว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ผมว่าเลสเตอร์จะหักปากกาเซียนคู่นี้เพราะผมเชื่อว่าทุกสำนักอาจจะมองว่าไบรตันเหนือกว่าแล้วจะเก็บแต้มได้โดยเฉพาะอาจจะมอง ขาดไปจนถึงว่าไบรตันน่าจะบุกไปชนะเลสเตอร์ได้เพราะฟอร์มย่ำแย่กองหลังก็แย่เหลือเกินกองหน้าก็ไม่ยิง นะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้เลสเตอร์จะเก็บสามแต้มที่ King Power สองหนึ่ง ครับให้เจ้าบ้านเลสเตอร์ชนะอืม เซาท์แฮมป์ตันกับวิลล่าครับสี่ทุ่มคืนนี้เหมือนกันผมให้ศูนย์ศูนย์ครับคู่นี้ผลงานไม่ได้แตกต่างอะไรเซาแม้ว่าจะ มีพลิกนรกนะครับยิงแซงคู่แข่งมาในเกมล่าสุดแต่ก็ ยังไม่นิ่งนะครับวิลล่าเองก็เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะ ระมัดระวังกันแล้วก็แบ่งแต้มกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับสกอร์ เวสต์แฮมเอเวอร์ตันครับคู่นี้ก็อยากจะให้แหมบวยรองบวยกับอันดับสิบแปดเจอกับอันดับ สิบเก้า นะครับ <coughs> ก็อยากให้ทีมใดทีมหนึ่งชนะโดยเฉพาะเวสต์แฮมแต่ระยะหลังเนี่ยมันแย่ไปหน่อยนะครับแย่ไปนิดนึงก็เลยคิดว่า อืม น่าจะจบเสมอกันอีกแหละนะครับคู่นี้ผมให้ หนึ่งหนึ่ง เป็นทีมที่ยิงประตูกันกระหยอมกระแหยมมากนะพวกเซาท์เวสต์แฮมวูฟ เอเวอร์ตันพวกนี้ยิงประตูกระจิตริดมากนะครับฤดูกาลนี้ ไปที่บอร์นมัธกับฟอเรสต์ครับสี่ทุ่มคืนนี้เหมือนกันนะครับคู่นี้เนี่ยแม้ว่านัดที่แล้วบอร์นมัธจะแพ้เบรนท์ฟอร์ดมาส่วนฟอเรสต์เปิดบ้านชนะเลสเตอร์มา สองศูนย์ สวยๆแต่เมื่อมาเจอกันผมว่าไม่ขาดครับ เป็นสองทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็รู้ไส้รู้พุงกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพมาก่อนเพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าอาจจะ หนึ่งหนึ่ง ดีไม่ดีสามแต้มเนี่ยอาจจะเป็นของเจ้าบ้านบอร์นมัธด้วยนะครับอ่าฝากเอาไว้ ไปที่คู่ดึกครับเที่ยงคืนครึ่งเป็นนิวคาสเซิลทีมใน หัวตารางเล่นก่อนเพื่อนนะครับทีมในกลุ่ม top four เนี่ยนะครับนิวคาสเซิลเล่นก่อนเพื่อนที่เหลือเนี่ยพวกไปเล่นกันพรุ่งนี้วันอาทิตย์หมด สาริกาดงไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่สามสิบแปดถ้าชนะเนี่ยจะแซงแมนยูขึ้นไปอยู่ที่สาม นะครับจะมีสี่สิบเอ็ดแต้มตามหลังแมนซิตี้แต้มเดียวนะครับถ้าชนะนะ แต่ว่าการเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยนะก็อย่างที่เห็นนะครับนัดกลางสัปดาห์ก็ไป ขัดแข้งขัดขาปีศาจแดงซะอย่างนั้นนะครับทั้งที่ แมนยูเนี่ยจะชนะอยู่แล้วก็ไปได้ฟรีคิกของโอลิเซ่นะครับ มีอยู่ยี่สิบสามแต้มครับพาเลซถ้าชนะเนี่ยพาเลซจะแซงวิลล่าขึ้นไปนะครับมียี่สิบหก แต่ผมมองว่าด้วย ฟอร์มที่เอาแน่เอานอนของพาเลซนะครับ มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ของคริสตัลพาเลซรวมถึงนิวคาสเซิลเองนะครับเป็นทีมที่ เสมอเยอะที่สุดในลีกนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเสมอไปแล้วถึงแปดนัด นะครับ รองลงมาเป็นเอเวอร์ตันหกนัด เนี่ย ผมก็เลยมองว่าตรงจุดเนี้ยมีเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ มีนิวคาสเซิลแปดนัดเบรนท์ฟอร์ดแปดนัด แล้วก็เอเวอร์ตันหกนัด เป็นสองทีมที่ เสมอกันเยอะ นะครับเป็นสองทีมที่เสมอกันเยอะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่จะจบด้วยการแบ่งแต้ม นิวคาสเซิลมั่นใจกว่าครับเล่น โฉบเฉี่ยวเมามันแต่บางทีอย่างที่เราเห็นเห็นนั่นแหละบางทีบางนัดกองหน้าไม่ทำงาน แต้มก็จะหล่นหายไปอาจจะไม่ถึงขั้นแพ้เพราะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมหนึ่งในสองทีมก็คือมีนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลที่เพิ่งจะแพ้ไปนัดเดียวในฤดูกาลนี้หลังจากแข่งไปแล้วเนี่ยสิบแปดนัดสิบเก้านัดนิวคาสเซิลแข่งสิบเก้าอาร์เซนอลแข่งสิบแปด นะครับเพราะนั้นคู่นี้ผมให้ สองสอง ครับคืนนี้ ไปรอลุ้นครับออกได้ทุกหน้าครับ ข้ามไปวันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับอีกสามคู่เริ่มกันที่สามทุ่มสองคู่นะครับแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับวูฟ นะครับแมนซิตี้เนี่ยผลงานระยะหลังมีสะดุดนะครับมีแพ้มีเสมอเกมล่าสุดกับสเปอร์เนี่ยก็ ครึ่งแรกนะครับจะจบครึ่งอยู่แล้วไปโดนสเปอร์ยิงสองลูกก็เล่นเอาเกือบแย่นะครับเล่นเอาเกือบแย่ได้ริยาดมาเรสเหมาสองลูกก็แซงชนะไป สี่สอง ก็คงจะได้กำลังใจแล้วก็เรียกสติกลับมาว่าเอ้ย ควรจะต้องนิ่งกว่านี้นะครับเป๊ปเองแล้วก็นักเตะของเขาเนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเจอกับวูฟวูฟแม้ว่าจะเป็นของแสลงสำหรับแมนซิตี้แต่ด้วยการที่ปีนี้เนี่ยกองหน้าไม่ค่อยยิงนะครับวูฟแฮมตันเนี่ย ตอนนี้อยู่ถึงอันดับสิบหกยิงได้แค่สิบสองประตูยิงได้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก วูฟแฮมตันนะครับยิงได้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกยิงได้แค่สิบสองประตู นะครับแม้ว่าประตูที่เสียเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับทีมท้ายตารางเสียไปแค่ยี่สิบเจ็ดลูก นะครับเสียไปแค่ยี่สิบเจ็ดลูกคือพอกองหน้ามันยิงน้อยเนี่ยนะครับ กองหน้ามันยิงน้อยมันก็เลยกลายเป็นว่า แต้มมันก็เลยไม่ค่อยขยับนะครับแม้จะสร้างสรรค์โอกาสได้ก็ตามนะครับเพราะนั้นเจอแล้วก็ฟันธงไปแบบ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดรถกฐินรถผ้าป่าไม่น่าคว่ำนะครับถ้าคว่ำนี่ก็ตัวใครตัวมันนะ ผมให้แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง ครับ สามทุ่มวันอาทิตย์ครับลีดส์เจอเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้แน่นอนครับเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มดีกว่าแต่ก็อย่างที่เห็นครับคือเบรนท์ฟอร์ดก็เหมือนกับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เสมอไปถึงแปดนัดเท่ากับนิว ลีดส์เองเป็นทีมที่ดุดันเล่นเกมรุกเมามันแต่เกมรับเนี่ยยังมีปัญหานะครับเสียไปถึงสามสิบสามลูก นะครับ ดูแล้วก็จริงๆถ้าเป็นถ้าไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมก็อาจจะฟันธงไปทางเบรนท์ฟอร์ดน่าจะได้เปรียบในการที่จะคว้าสามแต้มได้แต่พอมาเล่นในบ้านลีดส์แล้วระยะหลังลีดส์ ก็มีสะดุดมีหลุดให้เห็นอย่างนัดที่แล้วนี่ก็เหมือนกันเพราะนั้นคิดว่ากลับมาเล่นในแอนโรดน่าจะมีกำลังใจแล้วก็เน้นสู้กับเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับคือเกรดบอลมันไม่ได้ต่างกันหรอกแต่การวางแผนฟอร์มการเล่น ผู้จัดการทีมอะไรพวกนี้มันมีผลหมดโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับก็มีส่วนนะครับเพราะนั้น มองว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นอกจากเลสเตอร์กับไบรตันที่ผมมองว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ได้นะครับเพราะนั้นจิ้มไปที่ ลีดส์น่าจะเอาชนะไบรตันได้เอ้ยน่าจะเอาเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อาร์เซนอลกับแมนยูคู่นี้ เล่นห้าทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับคู่นี้ผมจะพากเสียงด้วยแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าคู่นี้ ผมให้สกอร์ สองสอง นะครับอาร์เซนอลกับแมนยูเนี่ยผมให้ สองสอง แต่ว่า ผมก็ โอกาสที่มันจะ แมนยูจะชนะไปกลับในฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะ ถอนแค้นก็มีเพราะนั้นมันมองยากมากครับมั่นใจทั้งคู่ฟอร์มดีทั้งคู่แม้ว่ากลางสัปดาห์แมนยูจะสะดุด แต่ผมมองว่ามันเป็น มันเป็นความโชคร้ายมากกว่าจากการโดนฟรีคิกในช่วงทดเจ็บแบบนั้นนะครับอ่ะ สองสอง เดี๋ยวไปลุ้นกันคืนวันอาทิตย์ คู่สุดท้ายครับคืน Monday Night วันจันทร์นะครับเข้าเช้าวันอังคารตีสาม คู่นี้เนี่ยผมก็ให้ฟูแล่ม เสมอกับสเปอร์ สองสอง ครับด้วยความสัตย์จริงว่า ถ้าเป็นสเปอร์สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ย ผมจะฟันธงไปอีกแบบหนึ่งแต่พอสเปอร์นำสองลูกแล้วมาโดนแมนซียิงแซงสี่ลูกในครึ่งหลังแล้วมาเจอกับฟูแล่มที่ ฟอร์มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับตอนนี้ฟูแล่มอยู่อันดับหกมีสามสิบสองแต้ม นะครับอขออภัยมีสามสิบเอ็ดแต้มตามหลังสเปอร์อยู่แค่สองแต้มเพราะนั้นถ้าฟูแล่มชนะสเปอร์ได้เนี่ย ฟูแล่มแซงสเปอร์ขึ้นที่ห้าเลยครับ อ่าแซงสเปอร์ขึ้นที่ห้าเลยนะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้น นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นก็เลยเอาไปที่ สองสอง ก่อนแล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นผลการแข่งขันกันเอาเอาละครับนี่คือฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ครับทุกคู่ทุกสนามรักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเอาอย่าลืมนะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยเย็นนี้เราเจอกันที่นี่พ่ออุ้ม FootballLife ครับ พากย์เสียงเชียร์บอลสดสวัสดีครับ